อันนี้เรามาที่กัน อย่า <laughs> อย่า Ich mach Video an. Muss zeigen mit meinem Mann. นี่ดอกไม้ เราก็มีดอกไม้สวยๆมาดูให้ดูกัน นะคะ นี่ นี่ สวยมากเลย สู้ สวยมากใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหลังของ เออ สถานทูตประเทศไทย ซึ่ง นี่คือสถานทูตไทยนะคะ ที่ฟรังก์เฟิร์ต อันนี้คือต้นเอ่อดอกไม้ที่หลังสถานทูตนะคะ อันนี้ต้นอะไรคะพี่
ไม่รู้จัก
อ๋อไม่รู้จักจ้าต้นอะไรไม่ทราบ
ไม่รู้จัก
ดอกทั้งต้น ใบไม่พร้อมจะออก ออกแต่ดอกนะคะ